I look at you and it's easy to see. You are the someone I can
มาลองท้องกันที่ food court อาหารราคาย่อมเยามีร้านเต็มไปหมดเลยโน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 
Never thinking you would be my number one.
เช้าวันอาทิตย์แล้วกำลังจะ landing ไปตะลุยปูซานกัน ถึงแล้วปูซาน ไปผ่านตมกัน เดี๋ยวไปผ่านตมกันจะผ่านก็ ผ่านตมมาแล้วไม่ถามไม่อะไรเลย ผ้ามันได้แหละ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เหม็น ถึงแล้ว ทุ่งดอกไฮเดรนเยียนี่ มันก็ เป็นทุ่งเลย สวยบ้าบอ สวย แต่ว่าเข้ามาผีเสื้อไงเนาะ ก็นั่นแหละฮะ สองพันหก มาเที่ยวกันต่ออยู่ที่หมู่บ้านคำชน
Let's go.
หมู่บ้านนี้เคยเกิดเอ่อสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้ว คนเพียบเลยวันนี้วันอาทิตย์ทำไงดี ไปดูกัน
Let's go.
ไป หมู่บ้านนี้ที่ที่มีเจ้าชายน้อยอ่ะเดี๋ยวพาไปหาเจ้าชายน้อย เป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่ง คนเยอะเกิน ที่เห็นแถวเมื่อสักครู่นี้นะคะ เจ้าชายน้อย Little Prince แลนด์มาร์คแห่งปูซาน อยากถ่ายเลยต้องต่อ มาลองเสี่ยงเซียมซี ของปูซานกัน แลกเหรียญก่อน
สะดวกมาก
เอ่อ ก้อนละ หนึ่งพันวอน ตุงตุงเดี๋ยวแรกน่าเก็บไว้ โอเคมันมีเกิดปีมะโรง
ใช่เปล่าใช่อันนี้เปล่า
ใช่ หยอดแล้วนะ หยอดยังไงเนี่ยเหรอ
นั่นแหละนี่ เออนี่แหละ
ปึ๊บ
แล้วหมุน อืมมาแล้ว
ไข่มังกร ทุบเหรอ
ระวังมือนะ
จริงๆแล้วแกะออกก็ได้นะเนี่ย เนี่ย เรามาอ่านคำทำนายกัน ปีนี้จะเป็นปีทองหรือเปล่านะ เฮ้ย อ่านไม่ออก เดี๋ยวไปทางทะเลเอา ดูวิวสิ สวยมากเลยอ่ะ วันนี้โชคดีที่แดดไม่มี แล้วก็มีลมหน่อยๆ ดูวิว ดูวิว อย่าง
我们刚刚在对面呢。
มาเดินสะพานที่หาดสะพานยาวไปนู่นเลย แต่ว่า อยากขึ้นกระเช้า ไม่รู้ว่าที่พักอยู่ติดตรงกระเช้าหรือเปล่า ดีมากเลยอ่ะ บ้านเราน่าจะทำแบบนี้บ้างเนาะ จะบอกว่า มีคนหาหอย เกาหลีเขาก็หาหอยเหมือนกันนะ นู่น อ่า เรามาอยู่ตรงเหมือนจะกลางสะพาน ดูดีมากเลยอ่ะ มาดูตรงนี้ มีให้ดูด้วย แล้วตรงนี้เขามาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อ ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้คลื่นอะไรวิ่งเข้ามา เก๋ๆ อากาศกำลังดี ดีนะที่ไม่ตาย สถานีต่อไปจะมานั่งสกายแคปซูล หรืออ่ารถไฟปุ๊กปิ๊ก วันนี้เราได้นั่งตัวสี secret เลยนะเนี่ย
ไม่ธรรมดา
เช็คตั๋วกัน กำลังมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เรานั่งแถว
ชมพูน่ะ
นี่เลย โอ้ยสีสวยด้วยอ่ะ
เอาช้าๆเวลาไม่ Thank you.
เวลา เวลามัน
พัทยา
อ๋อ
มันน่าจะ safety อยู่
รถไฟ
เขาน่าจะเอา
รถไฟเป็ด
เขาน่าจะเอาอันนี้ซ่อนแล้ว
ด้วย
ขึ้นมาแล้ว
เวลาพี่เขาจะรีวิวน้อง
รถไฟฟ้าปุ๊กปิ๊ก มีเพียบเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวต้อง
เวลามันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะเห็นวิว เอ่อ วิววิววิวทะเล
อ๋อหนูมันอยู่ในถุงนะ
นี่เราได้นั่งสีอย่างนี้เลย เป็ด
นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วเป็ด
คือเราจะอยู่ คือเราจะอยู่ในนี้สามสิบนาที มาทำบุญที่วัด แห่งหนึ่งที่ปูซาน วันนี้มาทำบริจาคข้าวกับเทียน เห็นเขาว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก วันนี้เราจะมาขอพรกัน กลับไปได้รวย มีเงินร้อยมีเงินล้าน แต่ว่าสวยมากเลยดูวิวดิ
อันนั้นคืออะไรอะสีฟ้าฟ้าเป็นเพชร
ตรงนี้เป็นสะพานกระ
ไหนอะคะ
ทะเลค่ะ
ไหน
คือกลางทะเลที่ที่มันเป็น ขาวๆขึ้นมา อันนั้นคือหมอก สวยมากอะ ถ้าน้ำขึ้นน่าจะสวยกว่านี้อีก ดีมากอะวิวดีมากอะ วิวดีอะ แล้วคือมุมตึกอ่ะ ครั้งหน้ามาต้องไปพักยอด
อากาศแบบเหมือนเกนติ้งเลย แล้วก็นู่นก็คือ เมืองอะ เมืองที่อยู่ในหมอกเลย
วันนี้อากาศดีมาก
อากาศเย็นมาก
วันนี้อากาศดีมาก มันมันจะแบบรู้สึกเหนียวเหนียวตัวเพราะว่าเหมือนเป็นหมอกอะเป็นละอองน้ำ บีใส่ท่อ
เมื่อกี้หนูเห็นอะไรสีม่วงม่วงด้วย
อะไรอะ
ผ่านไหม
ผ่านที่นี่ผ่านที่นี่โอเคเลยบวกกับอากาศแบบเย็นเย็นดีมาก
แล้วก็ราคาด้วยเนาะ
อืมคือจะบอกว่ามาทัวร์แค่หกพันหก หกพันหกนี่แบบสามวันสองคืนแล้วก็ได้ทุกอย่าง คุ้มอ่ะ มีราคานี้ต้องรีบโดด ราคานี้ต้องรีบโดดเข้าใส่เลย จะเดินทะลุหมอกกัน ข้ามฝั่ง ถ้าข้ามฝั่งไปจะเป็น ชายหาดแฮอุนแด เหมือนได้ใหญ่ที่สุดในปูซาน คือหมอกมันลงจนไม่เห็นทะเลอ่ะดูดิ ลา วันนี้พามาเที่ยวหาดแฮอุนแดนะคะ แต่วันเนี้ยหมอกลงจัดมากดูหมอกข้างหลังดิ แค่มองไม่เห็นตึก ฝั่งตรงข้ามคือเป็นตลาดแฮอุนแด เป็นเหมือนเป็น walking street ที่นี่ ดูสิ เนี่ย มองไม่เห็นหาดเลยเนาะ คือหมอกมันลงแล้ว อากาศมันดีมาก อากาศมันเย็นมาก แต่ว่า ทะเลบ้านเขาดีอย่าง ทะเลบ้านเขาดีอย่างหนึ่งคือตรงที่มันไม่เหนียว ไม่เหนอะเลย มันมันจะแบบรู้สึกเหนียวเหนียวตัวเพราะว่าเหมือนเป็นหมอกอะเป็นละอองน้ำ ตรงนั้นหมอกแบบไม่เห็นอะไรเลยอะ ไปถ่ายกับป้ายแฮอุนแดกัน